ก็ขอกราบสวัสดีครับผม วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับคาปิด PB วันนี้เราจะมายิง ลูกซองกันอีกเหมือนเดิมนะฮะ อยู่ในเกม PointBlankZepetto นะครับเซิร์ฟแท้นะครับผม อยู่ในตัวสามดาวนะฮะ ตัวพรมตัวพรม เดี๋ยวต้องปิดเสียงหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเสียงเกมมันดังเกินไปนะครับผม เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะ อืม ของก็ใกล้จะหมดแล้วฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิด ไอ ซี กันดีกว่านะวันหลังเนาะ ตัวละครก็น่าจะหมดแล้ววันนี้ โอเค อ่าผมก็ใส่ฉายาพวกนี้นะฮะยุดบ้าง แล้วก็สไนสไนช่องสุดท้ายนะฮะ และพกลองช่องสุดท้ายนะครับผม โอเค เราไปลุยกันดีกว่า เขากดกันไปแล้วนะครับ ลุย หลังจากไม่ได้อัดคลิปมานานเลยนะครับผม มัวแต่เล่นอย่างเดียวนะครับ เล่นอย่างเดียวไม่ค่อยได้อัดเลย <laughs> ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะ ยิง โอ้หนึ่งหนึ่งเงินนี่สุดยอดเลย ยิงไม่โดน เสียฟอร์มเลยเมื่อกี้ เพิ่มเลือดหน่อยฮะ <laughs> มันต้องเพิ่มหน่อยเพิ่มโอ้ย โอ้โห เห็นไหมครับเมื่อกี้ โอ้โหเอ้ย ไม่ทันว่ะ เออโอ้ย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 เอ้า <laughs> ลนเลยฮะ โอ้โห แลกกันไปแลกกันมานะครับ โอ้แตก ตุ้มตุ้ม โอ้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  แหมเกือบไปแล้วผม เฮ้ยเออเออ ผมอาจจะเล่น safe safe หน่อยนะฮะ โอ้โหยังแตกอีกยิงไม่โดนฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้เฮ้ยเพื่อนเด้งเด้งเพื่อน ตายตาย เอ้ยเอ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยเกือบนะฮะเกือบโดนอีกแล้วผม save หน่อย save หน่อย อ่าวันนี้เราเล่นกับน้องแดนนะฮะ น้องแดนทักทายผู้ชมหน่อยแล้ว อ่าทักทายได้เยี่ยมมากเลยครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> เอาล่วง โอ้หนี โอ้โอ้ยโอ้ย เขาวาร์ปอะผมยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้โอ้โห ผมเป็นคนหนึ่งนะฮะเวลาเจอตัวไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือคนที่วาร์ปอะผมจะ <laughs> ยิงไม่โดนนะผม เหมือนถ้าเดินยืนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมยิงไม่ค่อยจะโดนไม่รู้เป็นไร แปลกเนาะเอ้า โอ้สองบังทองโหดจัด ผมเดทไปเก้าเลยฮะ เอ้า ไอแดน
มันวิ่งตามตัวนี้มา
เอา ยุบนานจังเลยครับ ยุบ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 อ้าอ้าอ้า โอ้วันนี้รู้สึกตัวเองเล่นไก่ๆยังไงไม่รู้นะ ของจะหมดแล้วมันดู มันไม่เกี่ยวหรอกฮะจริงๆอ่ะ หรือผมลนลนไปเอง จะหมดรู้สึกเล่นแล้วตัวบางมั่งอะไรมั่งเนาะความรู้สึกผมนะ แต่จริงๆของมันเต็มไงครับเปอร์เซ็นต์มันก็เต็ม เฮ้ยเฮ้ยเมาส์เมาส์ตก <laughs> อ้าวโดนตามท้ายมาอีกแล้วท่านผู้ชม
User entered your channel.
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่
อ้าวจบแล้ว อ่าจบไปแล้วหนึ่งเกมนะครับผม จะหาอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวเล่นอีกเกมหนึ่งนะฮะ อ่าเขาบอกเรารู้ดีจัด จบแล้ว
ครับระวัง
มาห้องนี้ก็ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาออกไปแล้ว
เจพี่
กดเลย โอเค
เออแม่งเอาเรื่องเลย
<laughs> สู้สู้เขาสู้ ใจเขาได้เหรอ
เอ้ย เด้งพี่
อาจจะ อาจจะได้ยินได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมบ้าง
เอ้ยเด้ง
อยู่บ้านเราเลย
นะ
User left your channel. User disconnected from your channel.
ใครเข้ามาแล้วออกวะ
โอ้ย
ซอมบี้ไอซ์เนี่ยสวยนะแจน
สวยพี่ผมชอบมันมันแปลกดีอ่ะ
เออพี่ว่ามัน น่าจะมีไอ้นี่ด้วยนะ มันมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหม
มันมีเอฟเฟกต์อ่ะเอ๊ะ ใช่พี่
สวยสวย ยืนนิ่งทำไมอะเจ เจเจอย่าเดินนิ่งดิน้อง
อืม
ไม่โดนนะท่านผู้ชม <laughs> เมื่อกี้ อ้าว มาผ่านควันมาเลย
เฮ้ยใครยิง
เหลือสิบสี่อ่ะ
อืม
ใครมีเลือดไหมขอกล่องนึง
เป็นไง ผมมีผมมีอ้าวตาย
อยู่ไหนพี่
นี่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  ไหนอะ โยนแล้วเหรอ
ใช่พี่โยนแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
เอาแล้วพี่เมื่อกี้มันดังตึ้ง
โอเค thank you เต็มอีกแล้ว
ครับพี่
ของเราของเราใช้ไม่พอนะใช้คนเดียว
จริง โอ้กระพริบด้วย โอ้ โอ้โห
Oh my god
เฮ้ย โอ้ยวิ่งพุทธ อะไรวะ
โอ้มันเกิดตามหลังผมมาเลยอ่ะคนดู เออเออทำไรทำไรเพื่อน อ้าวโดนแย่งซะก่อนนะ หมด โอ้โหโดนแล้วผม ตอนนี้คิวไปสามสิบเอ็ดเดทห้านะฮะ เออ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  เฮ้ยอ้าวเกิดต่อหน้าต่อตาเลย ขวาสองฮะขวาสอง
โอเคพี่
แอบเก็บปืนเขาหน่อย เอ้ย อ้าว
โอ้ยิง ยิงจนนัดจะหมด โอ้ ตัวกระพริบ โอ้ตัวกระพริบอีกแล้ว โอ้
อ้าวตาย อ่ะผมลองเล่น
โอ้
ปิดฉากนะฮะสองควง
จัดไปพี่
เอาโดนเหลา
<laughs> จบแล้ว
อ่าจบแล้วนะฮะสามสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยนะครับผม โอเค วันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเร็วๆนี้นะฮะ สวัสดีครับ